เดินตลาดนะครับมาหาซื้อกับข้าวตอนเช้า ปลาดุกปลาดุก ปิ้งปลา ปิ้งปลาปิ้งปลานะครับ แกงนะครับ
เท่าไหร่คะ
หมกมีหมกอะไรมั่ง
จักแล้ว หมกหยังครับน่ะ
อันนี้มกป่าจ้ะ อันนี้ปี อันนี้ป่า
ข้าวเหนียวเอาจักถุง
อันนี้เอาร้านไหนค่ะ
สองถุงพอแล้วสองถุงก็กินบ่หมด สองถุง
สองบ่ ข้าวเหนียวสองถุง
หาอาหารกินเช้านะครับ จุดนี้เป็นตลาดกาฬสินธุ์นะครับเนาะตลาดเทศบาลกาฬสินธุ์
ที่ กินหนักหนักชั่วโมงโตดาวดำหลา <laughs> จิตของกัน
เอาข้าวเผา
ครับ
อืม
บ่ได้ล้างหน้าอยู่มื้อวานมันหน่วยนายเด้
ไป ที่ ได้ข้าวเหนียวนะครับเนาะได้ข้าวเหนียว
เอาปีกไก่อยู่บ่
อืม
แซ่บ
อืม ปิ้งไก่ปลาทอดนะครับน้องปิ้งทอด เอาอะไร
บ่ค่อยมัก
บ่เอาเลือกเอาตัวติดโตมากกว่า อยากอะไรก็ซื้อ
บ่มักจักอย่าง
อันนี้สี่น่อง
ครับ
อะไรค่ะปิ้งไก่บอกปิ้งไก่สามหาหมูหาสิบปลาดุกสามสิบอันนี้สิบอันนี้ยี่สิบค่ะแล้วจะสิเลือกมาเอาลูกเลย ห้าสิบบาทแซ่บแซ่บค่ะมาที่ห้างไหนให้กินเบิ้ง
ปิ้งหมูบ่
เอาก็ต้องชิมดูค่ะถ้าไม่อร่อยไม่ไม่
เอาหมูบ่ เอาไหม
ถึงก็แซ่บนัว
เออหมูอ่ะ
อืม
เอาไหม
มาหมูที่ตามให้เบิ้งตามให้ชิมเบิ้งเดี๋ยวนี้เลย ห้าสิบ
อืม
นี่ค่ะ แม่ละสิบค่ะ
อืม
ยี่สิบค่ะ
ไม้ละห้าสิบนะครับ
ถามดูแลลูกเลยตอบพอท่าน
นี่ก็เป็นพวก
พากันมาแต่ใสค่ะ
ขืนไก่ตับไก่นะ
อุทัยจ้ะโอ้ที่ไปบ้านไหนบ้านนี่
ยายเอาไม้ออกให้ด้วย
เอาที่ไปไปหาหลวงปู่หลวงปู่ศิลาดิบอกได้หวยมาบอกในเด้อ
เปิดโทรไป
ให้ถือก็ได้เขามาหา
โอ้มาแต่อุทัยจะมาหาหลวงปู่สุดยอดเลยพระเกจิอาจารย์เนาะ
โอ้แต่ก่อนก็อยู่นี่ละกาฬสินธุ์นี่ละ
ค่ะอยู่บ้านเลยค่ะ
บ่จ่ายครับเดี๋ยวเขาทอด
มันตอนวันนะ เอ๊ะจ้าเดี๋ยวเอาลงให้เดี๋ยวตับเดี๋ยวตับลงให้มือหนูวางก่อนจับหนึ่งหนูเฮ็ดพวกท่าน สามเดือนเก้าร้อยค่ะ ใจเย็นๆจังไรกับท่านคือเก้าละมือนี่มาผู้แห้งแล้วว่าท่านเอาเสารีสอร์ทนอน จะมาหาจับหูหมีข่อยด้วยน่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า บ้า
ครับ
แม่ค้าเซ่อซ่าจังไหน เฝ้าบาปน้องนะ เซ่อซ่าจังไหนเซ่อเซ่อซ่าซ่าเด้อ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 
เขาก็มาซื้อเขาก็มาลุ้มตลาดนี่แม่ค้าก็เบ้าหลาย
แม่ค้าเว้าม่วนแล้ว
<laughs> ไปร้านหน้าต่อนะครับเนาะ นี่ก็เป็นปิ้งไก่นะครับปิ้งไก่ ไส้กรอบนะครับ น่ากินมากนะครับเนาะปิ้งไก่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
บ่ได้ล้างหา
สวัสดีนะครับ